สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเราอยู่ในฮีบรูในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคือบทที่12พระธรรมฮีบรูในทั้งหมดนะครับมีทั้งสิ้น13บท เรามาถึง12ตอนปลายแล้วนะครับท่อนสุดท้าย พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ใน ฮีบรูบทที่12ข้อ25จนถึงข้อที่19นะครับ25ถึง29นะครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า จงระวังให้ดีอย่าปฏิเสธไม่ยอมฟังพระองค์ผู้ตรัสอยู่นั้น ถ้าเขาเหล่านั้นไม่พ้นโทษเพราะปฏิเสธ ไม่ยอมฟังพระดำรัสเตือนของพระองค์ที่ในโลก เราทั้งหลายผู้เมินหน้าจากพระองค์ผู้ทรงเตือนจากสวรรค์ ก็จะไม่พ้นโทษมากยิ่งกว่าเขาเหล่านั้นเสียอีก พระสุรเสียงของพระองค์คราวนั้นได้บันดาลให้แผ่นดินหวั่นไหว แต่บัดนี้พระองค์ได้ตรัสสัญญาไว้ว่า อีกครั้งหนึ่งเราจะกระทำให้หวาดหวั่นไหว มิใช่แผ่นดินโลกแห่งเดียวแต่ทั้งท้องฟ้าด้วย และพระดำรัสที่ตรัสไว้ว่าอีกครั้งหนึ่งนั้น แสดงว่าสิ่งที่หวั่นไหวนั้นจะถูกกำจัดเสีย เหมือนกับสิ่งที่ทรงสร้างให้มีขึ้น เพื่อให้สิ่งที่ไม่หวั่นไหวคงเหลืออยู่ เหตุฉะนั้น ครั้นเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว ก็ให้เราขอบคุณพระเจ้า เพื่อเราจะปฏิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยของพระองค์ด้วยความเคารพยำเกรงเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ พี่น้องครับเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วเราจะรู้สึกว่าพระคัมภีร์ตอนนี้นั้นน่ากลัวเหลือเกิน เพราะว่าเริ่มต้นในข้อ25บอกว่าจงระวังให้ดีอย่าปฏิเสธไม่ยอมฟัง พระองค์ผู้ตรัสอยู่นั้น พี่น้องครับหลายครั้งทีเดียวเราอาจจะมองข้ามความสำคัญ มองข้ามของอันตรายร้ายแรงที่เราไม่เชื่อฟังพระเจ้า พระคัมภีร์ตอนนี้เริ่มต้นว่าจงระวังให้ดีหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าให้ระวังตัวไว้นะ ให้สำนึกตระหนักไว้เก็บไว้ในหัวในศีรษะเลยนะจำไว้ให้ดีเลยนะ อย่าปฏิเสธไม่ยอมฟังพระเจ้าผู้ทรงตรัสอยู่ พี่น้องครับโดยการที่เขายกตัวอย่างว่าถ้าคนเหล่านั้นไม่พ้นโทษเพราะปฏิเสธคนเหล่านั้นหมายถึงพวกอิสราเอลนะครับไม่พ้นโทษขนาดเขาเป็นชนชาติที่พระเจ้าเลือกสรรยังไม่พ้นโทษเลยเพราะว่าเขาปฏิเสธพระเจ้าไม่ยอมฟังพระดำรัสเตือนของพระองค์ และพระดำรัสเตือนของพระเจ้านั้นได้มาจากโลกก็คือผ่านทางผู้เตือนคือโมเสส ไม่ยอมฟังพระดำรัสเตือนของพระองค์ที่ในโลก แล้วก็ผู้เขียนก็ได้โยงกลับมา กระโดดกลับมาเปรียบเทียบกับเราว่าเราทั้งหลายผู้เมินหน้าจากพระองค์ผู้ทรงเตือนจากสวรรค์ พี่น้องครับเราจะเห็นว่าพระเจ้าในพระคัมภีร์ใหม่นั้นพระองค์มีพระคุณมากมายแต่ในเวลาเดียวกันครับเมื่อเปรียบเทียบกับพระคัมภีร์เดิมแล้วพระเจ้าก็ยังเป็นพระเจ้าองค์เดียวกันอยู่ ฉะนั้นพระองค์ต้องการการเชื่อฟังอย่าปฏิเสธไม่ยอมเชื่อฟังพระองค์นะครับ ฉันใดฉันนั้น หากว่าเราเมินหน้าจากพระองค์ผู้ทรงเตือนจากสวรรค์แน่นอนครับโทษมากยิ่งกว่าประชากรของ อิสราเอลเสียอีก พี่น้องครับพระสุรเสียงของพระเจ้านะ ได้บันดาลให้แผ่นดินหวั่นไหว แต่พระคัมภีร์ฮีบรูกำลังเตือนเราว่าพระองค์ได้ตรัสสัญญาว่าอีกหน่อยเราจะกระทำให้หวาดหวั่นไหวไม่ใช่โลกแห่งเดียวแต่ท้องฟ้าด้วยนั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าการพิพากษาของพระองค์ ที่รอคอย คนที่ไม่ยอมกลับใจใหม่คนที่ไม่ยอมพึ่งพาและรับพระคุณของพระเจ้าอยู่นั้นจะหนักหนาสาหัสมากกว่าในอีกมากมายเหลือเกิน พระดำรัสที่ตรัสไว้ครับว่าอีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่าสิ่งที่หวั่นไหวนั้นจะถูกกำจัดไปแล้ว เหมือนกับที่สิ่งที่ทรงสร้างให้มีขึ้น เพื่อให้สิ่งที่ไม่หวั่นไหวคงเหลืออยู่พี่น้องครับแผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวคือใครคืออะไรแผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวก็คือแผ่นดินของพระเจ้าผู้ซึ่งเราทั้งหลายอยู่ตรงนั้น แต่ว่าอยู่นอกแผ่นดินของพระเจ้าแล้วพี่น้องครับสิ่งที่หวั่นไหวก็ยังคงหวั่นไหวเหมือนเดิม แน่นอนครับ เราได้รับแผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้วพี่น้องครับพระคัมภีร์ฮีบรูในข้อที่28นะครับ พระคัมภีร์ฮีบรูในข้อที่28บอกว่า เหตุฉะนั้น ครั้นเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว ก็ให้ เราขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อเราจะได้ปฏิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยของพระองค์ ด้วยความเคารพและยำเกรง พี่น้องครับพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับเตือนเราครับว่าหากว่าเราจะปฏิบัติ ในการปฏิบัติพระเจ้า ซึ่งอยู่เรียกว่า เหนือการขอบคุณพระเจ้าคำว่าเหนือการขอบคุณพระเจ้าก็คือว่าเมื่อเราขอบคุณพระเจ้าแล้วเรารู้สึกสำนึกในพระคุณของพระเจ้าแล้วเราก็ภาวนาตัวในการที่เราจะปฏิบัติพระเจ้ารับใช้พระเจ้าต่อมา ซึ่งเป็นลำดับต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราจะปฏิบัติพระเจ้าก็ขอให้เราปฏิบัติให้ถูกต้องตามชอบพระทัยของพระองค์นี่นะครับคือสิ่งที่พระธรรมฮีบรูกำลังย้ำเน้นว่าอย่าไปปฏิบัติพระเจ้าตามใจชอบของเราแต่ต้องปฏิบัติพระเจ้าตามพระทัยชอบของพระองค์ตามใจชอบของพระองค์ตามที่พระองค์ชอบนะครับ ฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อเราได้ปฏิบัติพระเจ้าตามชอบพระทัยของพระองค์ สิ่งที่เป็นท่าทีของเรา นะครับไม่ใช่เล่นๆไม่ใช่ทำแบบ ชุยๆไม่ใช่ทำขอไปทีแต่เราจะต้องทำแบบไหนครับแบบที่เราต้องเคารพและยำเกรงพระเจ้าครับพี่น้องครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะนำหรืออยากจะชวนให้เราคิด พิจารณาชีวิตของเราก็คือว่า เราขอบคุณพระเจ้าจริงหรือเปล่า เราอยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า เรามีความปรารถนาที่อยากจะตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระเจ้าที่รักเราจริงๆหรือเปล่า และหากว่าเรามีความปรารถนาเช่นนั้น พี่น้องครับเราจะต้องปฏิบัติรับใช้พระเจ้าครับ เราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยสิ้นสุดหัวใจของเราทำให้ดีที่สุด ด้วยท่าทีแห่งความเคารพและยำเกรงพระเจ้าครับ นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์เตือนเรา หลายครั้งทีเดียว เมื่อเราย้อนรอยมองดูชีวิตของเราในอดีตที่ผ่านมา จริงอยู่ครับเราอาจจะมีความรู้สึกอยากจะขอบคุณพระเจ้า แต่สิ่งที่มัน เกิดขึ้นคือเราไม่ได้ทำเต็มที่เราไม่ได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเต็มที่เราไม่ได้ทำสิ่งที่ดีที่สุดถวายพระเจ้า นี่คือสิ่งที่น่าคิดครับ เพราะฉะนั้น เมื่อคนหนึ่งมีความตั้งใจมีคน หนึ่งอาจจะตั้งใจบ้าง มีคนหนึ่งอาจจะไม่ได้ตั้งใจ และสามประเภทนี้มาอยู่ด้วยกันแน่นอนครับความขัดแย้งต้องเกิดขึ้นความเห็นต่างต้องเกิดขึ้นความไม่เห็นด้วยต้องเกิดขึ้นปัญหาอุปสรรคต้องเกิดขึ้น ฉะนั้นเราจะปรับยังไงครับ เราต้องปรับท่าทีของเรานะครับใครที่ไม่มีใจก็ปรับใจของเรา ขอพระเจ้าช่วยประทานใจที่ผิดชอบชั่วดีประทานใจที่พัฒนาประทานใจที่มีความปรารถนาอยากจะขอบคุณพระเจ้าจริงๆ และด้วยท่าทีนี้รู้สึกยำเกรงพระเจ้าและความเคารพยกย่องในพระเจ้าความเกรงกลัวในพระเจ้าก็จะเกิดขึ้น เมื่อเราเกิดความเกรงกลัวในพระเจ้า เราอย่าไปนึกเอาเองว่าพระเจ้าเมตตาพระเจ้าความรักอยู่ด้านเดียว แน่นอนครับเมื่อเราคิดอย่างนั้น นะครับเราก็จะพลาดใน ด้านที่พระเจ้าทรงยุติธรรมพระเจ้าทรงบริสุทธิ์พระเจ้าทรงเข้มงวดและเราต้อง มีท่าทีแห่งความเคารพและยำเกรงพระเจ้าให้สุดๆเหมือนกัน ฉะนั้น เมื่อเราผสมผสานระหว่างความรักของพระเจ้า และความยุติธรรมของพระเจ้าซึ่งเหมือนกับเหรียญสองด้านครับ เมื่อเรามีความสมดุลในเรื่องนี้เราก็จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีมากขึ้น และความเกรงกลัวพระเจ้าเช่นเดียวกัน ฉะนั้นเองเมื่อ สอง ท่าทีนี้เดินไปด้วยกันพี่น้องครับเราก็หวัง เห็นผลงานการรับใช้ที่ดี เราก็หวังเห็นการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าที่ด้วยความยำเกรงพระเจ้าและด้วยการขอบพระคุณพระองค์ พี่น้องครับอย่าเมินเฉยอย่าเพิกเฉยต่อคำเตือนของพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าเมินเฉยต่อเสียงแห่งพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ผู้ตรัสจากสวรรค์ ผู้เขียนเตือนความจำเรานะครับก่อนที่ผมจะจบในวันนี้ว่าเรา หลายหลายคนมีคนมากมายเมินเฉยต่อโมเสส ถูกจัดการแบบรวบยอดนะครับแต่ถ้าเราเมินเฉยจากพระเจ้าพระเยซูผู้ทรงเตือนจากสวรรค์ เราจะรับโทษมากเลยทีเดียวครับเราจะรับการ ไม่ได้งดโทษ ถ้าเราหันหนีไปจากพระเยซูพระคริสต์ผู้ทรงพระชนอยู่ พี่น้องครับเมื่อพระเจ้าตรัสจากภูเขาซีนาย แผ่นดินโลกก็หวั่นไหว แน่นอนครับ วันนั้นจะมาถึงครับเมื่อทั้งฟ้าสวรรค์แผ่นดินโลกจะหวั่นไหวด้วย นั่นคือวันแห่งการพิพากษาของพระเจ้าทุกอย่างจะถูกเปิดหมดนะครับ พี่น้องครับ พระเจ้าของเรานั้นเป็นเพลิงที่เผาผลาญครับ นั่นคือสาเหตุที่เราต้องยำเกรงพระเจ้า แรงจูงใจที่สำคัญก็คือว่าเราควรจะสัตย์ซื่อ วิ่งแข่งต่อไป โดยยำเกรงพระเจ้าเคารพพระองค์ และ เราต้องเกรงกลัวพระเจ้าเป็นที่สุด ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่เข้มงวดมากในวันนี้ ที่ทำให้ข้าพงหลาย จะต้องกระตุกตัวเอง และรับการ ชี้นำชี้แนะรับการเสริมเรี่ยวแรงที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าแต่พระเจ้า หลายครั้งทีเดียวเมื่อพิจารณา ถึงพระองค์ในด้านนี้ ข้าพงหลายก็มีความเศร้าเสียใจ เพราะว่าหลายครั้งทีเดียวข้าพงหลายมองข้ามความยุติธรรมความบริสุทธิ์ความชอบธรรมความน่าเคารพความยำเกรงและน่าเกรงกลัวของพระเจ้า ขอพระองค์ได้ทรงโปรด ช่วยข้าพงหลายให้มีความเคารพยำเกรงมีจิตใจท่าทีแห่งความยำเกรงพระเจ้าเกรงกลัวพระองค์ ขอขอบพระคุณพระองค์ ข้าพงหลายกราบทูลมอบซึ่งกันและอยู่ในความรัก พระคุณของพระองค์ และในความยำเกรงพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สิ่งที่เคยเข้าใจ สุดท้ายแค่ความทรงจำ ถ้าบางสิ่งที่สำคัญ ต้องจากต้องพรากไป ที่เหลือก็เป็นเพียง เรื่องราวที่เลือนลาง สิ่งที่เป็นวันนี้ ตัดสินใจ ให้ดี เพราะบางสิ่งไม่ยั่งยืน เพียงแค่ชั่วข้ามคืน จะฝืนรั้งเท่าไรต้องจากไป ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรั รันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน ถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่ทางเดินเพื่อทดสอบ สู่โลกที่เป็นนิรันดร์สวรรค์ในวันข้างหน้า ค้นหาทางเดินของตัวเองตราบที่มีลมหายใจเส้นทางที่กว้างใหญ่ จะจบลงนาทีใดถ้าหากชีวิตเป็นเพียงแค่เวลาที่แสนสั้น เทียบกับสวรรค์ ความสุขที่เป็นนิรันดร์ ใช้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่เรียนรู้ความจริงที่สำคัญสุขเพียงแค่สั้นๆกับชีวิตที่ยืนยาวช่างต่างกัน